สำหรับใครหลายๆคนที่มีหนี้ที่เกิดจากตัวเองเกิดจากคนรอบข้างหรือภาระที่เราต้องรับผิดชอบเรามาดูกันนะคะว่าภายในปีนี้หนี้ของเราจะหมดไหมเลือกมาหนึ่งใบนะคะเลือกมาหนึ่งใบอ่าสำหรับคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะหนี้ของคุณจะหมดไหมแม่มองว่าตอนนี้หนี้ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากไม่ใช่หนี้ของคุณคนเดียวอาจจะใครอีกคนหนึ่งที่มาร่วมใช้แต่ถึงเวลาคุณต้องมานั่งใช้หนี้อยู่คนเดียวนะคะแม่มองว่าถ้าภายในปีนี้หมดไหมแม่มองว่ายังไม่หมดแต่ว่าจะเบาลงนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมา support ในบางเรื่องให้หนูเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับหนี้ก้อนนี้นะคะก็ให้ประหยัดและอดทนแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดถึงว่าแบบบางทีหนูจะมานั่งพะวงว่าแบบไม่น่าเลยไม่น่าอย่างนั้นไม่น่าอย่างนี้มันทำให้เราหมดกำลังใจในการที่เราจะดำรงชีวิตหนูคิดแค่ว่าอ่ะเป็นหนี้ก็ใช้ก็จบสักวันหนึ่งก็หมดนะคะแม่มองว่าถ้าสิ้นปีนี้มองว่ายังไม่หมดนะลูกอาจจะเป็นประมาณสักต้นปีหรือปีหน้านะคะมันไปในทิศทางที่ดีนะคะเลิกกังวลและก้มหน้าทำงานนะคะยังไงก็หมดค่ะลูกสำหรับใบที่สองนะคะจะหมดไหมนี่จะหมดไหมยินดีด้วยนะคะคุณลูกสำหรับภายในสิ้นปีนี้แม่มองว่าหนี้สินหรืออะไรหลายๆอย่างที่พัวพันติดพันทุกอย่างจะคลี่คลายจะจบจะสิ้นแน่นอนหนูอาจจะได้รับโอกาสหรือได้โชคหรือได้อะไรบางอย่างที่มาแบบงงๆหรือผลบุญที่เราเคยกระทำที่ไม่เคยยอมแพ้ในความดีมันจะส่งผลให้หนูมีทางออกเกี่ยวกับหนี้ก้อนนี้นะคะเกียมแพ็คกระเป๋าและไปเที่ยวแบบสบายใจได้แบบคนไม่มีหนี้ได้แล้วจ้าแล้วก็สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ยังมองหาโอกาสที่เกี่ยวกับการเงินอย่างที่แม่บอกว่าคนเรามันเสริมได้หลายอย่างนะลูกนะคะสำหรับใครที่เลือกใบที่สองแม่แนะนำเลยนะถ้าหนูจะเสริมเรื่องทรัพย์เรื่องหนี้สินหรืออะไรก็ตามที่มันติดติดขัดขัดอยู่ตอนนี้นะคะปากเจ้าทรัพย์แม่แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากเป็นปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะคะปากเจ้าทรัพย์เรียกทรัพย์เรียกเงินหนูต้องมีหนูต้องทำนะคะสำหรับใบที่สองนะจ๊ะสำหรับใบที่สามหนูจะหมดหนี้ไหมคะคุณแม่ค่ะปีนี้ ของเก่าก็ไม่หมดของใหม่ก็กำลังจะมานะคะมันเลยกลายเป็นเหมือน หนูเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวหนูเป็นเหมือนช้างเท้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในบ้าน ในบ้านเราและครอบครัวเราด้วยนะคะปู่ย่าตายายพี่น้องนู่นนี่นั่นมันเลยกลายเป็นเราหมดมันเลยกลายเป็นหนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะถ้าถามสิ้นปีนี้หมดไหมแม่พูดเลยว่าไม่หมดเพราะว่าหนี้มันค่อนข้างเยอะและมันจะกลายเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแม่มองว่าตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูอยากหนีไปไกลๆแต่ด้วยความที่หนูเป็นเด็กที่กตัญญูนะคะและทิ้งไม่ได้มันเลยไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องหนีนะคะลูกลูกไม่ต้องหนีลูกสู้เลยลูกเก่ง ตอนนี้ที่หนูท้อมันคือการเหนื่อย เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างเฉยๆลูก ถามหนูสู้กับเงินก้อนนี้ได้ไหมสู้กับหนี้ก้อนนี้ได้ไหมสู้ได้นะลูก สู้ได้นะ หนูใช้ความกตัญญูหนูนี่แหละเป็นที่ตั้ง และหนี้ก้อนนี้อีกไม่นาน มันจะเริ่มดีขึ้น นะคะ มันจะเริ่มน้อยลงน้อยลง นะคะแล้วก็อย่างที่บอกสำหรับใครหลายๆคนที่มีเกี่ยวกับอ่ะช่วงวัยรุ่นเราไม่รู้หรอกว่าเราดื้อกับพ่อกับแม่แค่ไหนนะคะสำหรับหนูไปเสริมเรื่องอะไรนะคะไปเสริมการขอขมากรรมพ่อแม่ นะคะหนูก็เลื่อนไปดูคลิปคลิปล่างๆของคุณแม่นะคะที่เกี่ยวกับการ ล้างเท้าแม่กราบเท้าแม่นะคะอันนั้นจำเป็นนะลูกเรากลับไปสู่เริ่มต้นถ้าเราไม่มีแม่จะมีเราไหม ถ้าไม่มีแม่หนูจะไม่ได้นั่งฟังอย่างนี้ไหม นะคะกลับไปจุดเริ่มต้นและเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวหนูจะมีทิศทางมีทางออก ที่ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะไปแก้ที่จุดเริ่มต้นก่อน นะคะเดินกลับไปเส้นชัยและเดินกลับมาใหม่ด้วยความสมบูรณ์จริงๆนะคะแม่มองว่าทุกอย่างจะคลี่คลายแน่นอนกับหนี้ก้อนนี้ที่มาจาก อะไรหลายๆอย่างก็ตามภาระหน้าที่หรืออะไรหลายๆอย่างก็ตามนะคะมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีหนูไปเสริมตรงนี้นิดนึงนะคะลูกแล้วเดี๋ยวจะปังแน่นอนจ้า